I, I, um, we just ask you for democracy. We are not criminal. We are not uh, terrorists. I want you to uh, only thing เราอยากจะให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยยกเลิกพระราชเอ่อพรกพระราชบัญญัติฉุกเฉิน
ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยให้ free political uh, prisoner now.
ค่ะ
That's what I want. That's what I asking for for คน red shirt. Okay.
เออพี่มีอะไรที่จะเป็นเอ่อกำลังใจให้กับแกนนำที่นู่นบ้างคะ
อ่าก็ว่า
ที่ที่ตอนนี้ที่พวกที่เขาโดนจับไป
เออก็อยากให้เขาได้ฟรีทุกคนโดยไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้น
ค่ะ
อยากจะให้คุณอภิสิทธิ์ได้ฟรี political prisoner โดยไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้น
ค่ะมีกำลังใจสำหรับเอ่อผู้ที่เขาทำงานกันอยู่ตอนนี้ไหมคะมีอะไรส่งกำลังใจ
เออก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
ที่ที่ไปอ่าตอนนี้คุณเอ่อจตุพรบอกว่าให้ทางแกนนำของเอ่อ Red Chicago ช่วยเหลือหลาย ๆ อย่าง ไม่ทราบว่าพี่มีอะไรอยากอยากฝาก
เอ่อก็เดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อยไปค่ะ
ค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ค่ะเอ่อมีอะไรจะฝากถึงคุณจตุพรไหมคะเพราะว่า
อ่าก็แบบว่าอ่าขอให้ take it easy ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ขอให้ take it easy take time only can tell
อ่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
ค่ะ ขอให้เป็นกำลังและจะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ